สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ เรานั้นนะครับได้อยู่ในกฎข้อที่สามนะครับนั่นก็คือ รากฐานของการยืนหยัดแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือการยืนหยัดนะครับด้วยกับหัวใจบนการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้นะครับมันก็สอดคล้องนะครับกับสิ่งที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับและท่านอื่นๆนั้นได้ทำการอธิบายอายะห์นะครับดังกล่าวนี้ไปนะครับอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์ ซุมมัสตะกอมูนะครับพวกเขาเหล่านั้นได้ทำการ อธิบายนะครับเอาไว้นะครับว่า พวกเขาจะไม่แสวงหาต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิบนุรอญับนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้ทำการกล่าวอีกนะครับว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่หัวใจยืนหยัดมั่นคงต่อการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนหยัดมั่นคงต่อการเกรงกลัวต่อพระองค์ให้เกียรติพระองค์นะครับหวาดกลัวต่อพระองค์นะครับมอบความรักความหวังความปรารถนาการวิงวอนมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมไปถึงการผินหลังนะครับให้กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอวัยวะทุกส่วนนั้นก็จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์นะครับเพราะหัวใจคืออะไรครับ ท่านอิบนุรอญับบอกว่าหัวใจนี่คือพระราชานะครับผู้บังคับบัญชาอวัยวะทุกส่วนนะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นกองกำลังของทหารนะครับดังนั้นครับเมื่อผู้บังคับบัญชานะครับได้ยืนหยัดมั่นคงแล้วนะครับมันก็จะทำให้ทหารเหล่านี้รวมถึงบริวารต่างๆเนี่ยนะครับได้ทำการยืนหยัดมั่นคงไปด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านอิบนุรอญับนั้นได้ทำการกล่าวเอาไว้นะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับก็สอดคล้องนะครับกับคำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำการกล่าวเอาไว้นะครับ ซึ่งรายงานจากท่านนุอามานบินบาชีรนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับซึ่งท่านนั้นได้เล่านะครับว่าแท้จริงฉันนั้นได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อาลา พึงรู้เถิด อินนะฟินญะซะดิมุดฆอตุนนะครับแท้จริงในร่างกายเนี่ยมันมีก้อนเนื้อก้อนหนึ่งนะครับอิซาซอลาฮัสซอลาฮันยะซะดุกุลลุ เมื่อก้อนเนื้อดังกล่าวเนี่ยมันดีนะครับ เอ่อร่างกายในส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะดีตามไปด้วยนะครับวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดันยะซะดุกุลลุ และเมื่อก้อนเนื้อดังกล่าวเนี่ยนะมันไม่ดีนะครับมัน มันพังพินาศนะนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันไม่ดีไปด้วยนะครับอาลาพึงรู้เถิดวะฮิยันกอลว่าก้อนเนื้อก้อนดังกล่าวนั้นน่ะมันคือหัวใจ พี่น้องครับ คำว่าก้อนนะครับเดิมทีนะครับมาจากรากศัพท์ภาษาอาหรับนะครับคำว่าก้อนบุญเนี่ยที่แปลว่าหัวใจเนี่ยนะพี่น้อง มาจากรากศัพท์ภาษาอาหรับนะครับที่มีตัวกอฟ ตัวลามแล้วก็ตัวบะนะครับกอฟลามแล้วก็บะนะครับซึ่ง ความหมายนะครับมันหมายถึงการพลิกผันการเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ คนอาหรับเนี่ยนะจึงเอาสิ่งดังกล่าวเนี่ยมาเรียกนะครับกับหัวใจนะครับเพราะหัวใจครับมีเปลี่ยนแปลงไปมีเปลี่ยนแปลงมานะครับเห็นไหมครับพี่น้องนะครับ วัยรุ่นเนี่ยนะครับเวลามีความรักนี่นะก็จะคลั่งไคล้กับคนคนนั้นนะครับแต่พอเวลาคนนั้นนี่ทำไม่ดีนะครับหรือหรือเห็นคนอื่นที่ดีกว่านะครับหัวใจของเขานี่ก็จะเปลี่ยนไปหา คนอื่น นี่แหละครับพี่น้องคือสิ่งที่มันพิสูจน์นะครับว่าหัวใจนี่นะครับมันพลิกผันนะครับมันเปลี่ยนแปลงโดยง่ายนะครับดังนั้นครับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกกล่าวเอาไว้นะครับว่าถ้าหากหัวใจดีเนี่ย มันก็จะทำให้ ร่างกายส่วนอื่นๆเนี่ยมันดีไปด้วย นะครับ มันจะทำให้ร่างกายในส่วนอื่นๆเนี่ยมันดีไปด้วย ดังนั้นครับพี่น้อง บางทีนะครับเราลองพิจารณาดูนะว่าวันนี้นะครับบางทีนี่ที่เรานี่ละหมาดนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อเราหน่าย หรือเราทำการถือศีลอดเนี่ยแล้วเราบอกว่าฉันไม่ชอบเลยถือศีลอดเนี่ยมันหิว นะครับหรือนะครับบางคนนี่ไม่ยอมซะดะกอฮ์นะครับ หรือจะทำซะดะกอฮ์ทีนี่นะครับคนนี่จะต้องรู้กัน นะครับ บางทีครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราลองหันกลับมานะครับเช็คหัวใจของเรานะครับว่าหัวใจของเราเนี่ยนะมันเป็นหัวใจที่มันแข็งกระด้าง มันเป็นหัวใจที่ถูกประทับตาหรือถูกปิดผลึกเอาไว้อย่างหนาแน่นหรือไม่ เพราะเมื่อหัวใจครับพี่น้องเมื่อหัวใจมันดีนะครับมันจะทำให้การงานอื่นๆนั้นดีไปด้วย พี่น้องสังเกตไหมครับว่า ทำไมครับ ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะได้รับวะฮีเนี่ยนะครับ ยิบรีลเนี่ยเอาหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาล้างนะครับมาล้าง นะครับ เพื่อที่จะให้หัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง จึงสังเกตได้นะครับว่าพี่น้องนั้นจะไม่พบเลยนะครับว่ามีความอิจฉาริษยาในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องจะไม่พบเลยนะครับว่าในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่จะมีความจงเกลียดจงชังถึงแม้ว่าจะเป็นการจงเกลียดจงชังเหล่าบรรดาศัตรูก็ตาม พี่น้องจะไม่พบเลยนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะมีความตระหนี่ถึงแม้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะยากจนก็ตาม นี่แหละครับพี่น้อง คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องเอาเป็นแบบอย่าง นะครับเอาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นแบบอย่าง นะครับทั้งในเรื่องของจิตใจ ไม่ได้หมายความว่าเรานี่วันนี้นี่ไปโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็เอาหัวใจนี่ออกมาล้างไม่ใช่นะครับพี่น้องนะเป็นการชำระหัวใจของเราเนี่ยให้มันบริสุทธิ์ บรรดานักวิชาการนะครับบอกว่า สำหรับใครนะที่รู้สึกว่าหัวใจของตนเนี่ยนะครับมันแข็งกระด้างเนี่ยนะครับวิธีการรักษาง่ายๆนะครับหนึ่งนะครับ อ่านอัลกุรอานนะครับและใคร่ครวญในคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเรานั้นครับค่อยๆอ่านนะครับตั้งแต่อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับมวลการสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งนะครับไปจบอายะห์สุดท้าย อ่านนะครับพยายามที่จะทำความเข้าใจในเรื่องราวของความหมายและสิ่งดังกล่าวนี้แหละครับพี่น้องมันจะทำให้หัวใจของเรานั้นได้อ่อนโยนลง หรือนะครับสิ่งที่นักวิชาการแนะนำอีกนะครับนั่นก็คือการรำลึกนึกถึงความตายให้มากๆนะครับสิ่งดังกล่าวนี้มันจะทำให้หัวใจของเรานี่ได้อ่อนอ่อนลงนะครับเพราะอะไรครับเพราะเมื่อใครก็ตามนะครับที่รำลึกนึกถึงความตายเนี่ยนะนะครับเขานั้นก็จะ รำลึกนึกขึ้นได้นะครับว่าตัวของเขานี่ไม่ได้มีชีวิตอยู่อย่างชีวันแน่นอนไม่ได้มีชีวิตอยู่อย่างถาวรนะครับและเขานั้นก็จะรู้ดีนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาเหล่านั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการงานที่เขาทำไว้มันจะไม่ยังประโยชน์หากหัวใจของเขานี่ไม่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือวิธีที่สองนะครับ ในส่วนของวิธีที่สามเองนะครับนั่นก็คือการทำซอดาเกาะห์นี่ให้มากๆนะครับเพราะว่าการทำซอดาเกาะห์นะครับในมุมมองของอัลอิสลามเนี่ยมันมีฮิกมะห์ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับหนึ่งเลยนะครับเพื่อที่จะทำการช่วยเหลือ บรรดาบุคคลผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในสังคมถือเป็นการลดช่องว่างนะครับทำให้ผู้คนนี่นะครับได้ลืมตาได้อ้าปากกันได้นะครับ เราครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนนะครับว่าเรื่องดุนยาเนี่ยนะพี่น้องให้มองคนที่ต่ำกว่านะครับให้มองคนที่ต่ำกว่า เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยนะเรานั้นนะครับจะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับเนียมะห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มอบให้กับเราเรานั้นครับจะได้เห็นนะครับว่าตัวของเรานี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะที่ที่อาจจะมีครบถ้วนสมบูรณ์นี่มากกว่าคนอื่นหรือไม่โดนทดสอบอย่างคนอื่นเนี่ยนะครับ เรื่องดุนยาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้ดูบุคคลที่ด้อยกว่านะครับถ้าหากเรานี่ เอ่อไปพิจารณาหรือไปมองดูนี่บุคคลที่สูงกว่านะครับมันจะทำให้เรานั้นเกิดอะไรครับเกิดโรค อิจฉาโรคริษยานะครับอยากจะได้อยากจะมีนะครับเหมือนบุคคลเหล่านั้นจนบางทีเนี่ยนะอาจจะกระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรื่องศาสนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอย่างไรนะครับบอกว่าให้เรานี่ได้พิจารณาคนที่สูงกว่านะครับเพื่อที่จะ สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้เรานี่นะครับได้มีกำลังใจในการกระทำอามัลอิบาดะห์เช่นบุคคลเหล่านั้นนะครับไม่ใช่ไปมองคนที่ต่ำกว่าแล้วก็บอกว่าอัลลอฮ์การที่ฉันนี่ทำได้แค่นี้นี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วนะครับคนอื่นนี่ยังทำไม่ได้หรือการที่ฉันนี่ละหมาดครบห้าเวลาก็อัลฮัมดุลิลละห์ในขณะที่คนอื่นนี่ละหมาดได้หนึ่งหรือสองเวลานะครับ ให้ไปดูครับพี่น้องบุคคลที่ละหมาดครบห้าเวลาให้ไป ให้ไปดูบุคคลที่นอกจากจะละหมาดครบห้าเวลาแล้วเนี่ยนะครับยังทำการละหมาดกิยามุลไลยังทำการละหมาดซุนนะห์ก่อนหลังละหมาดฟัรดูนะครับยังทำการละหมาดซุนนะห์ดูฮานะครับให้ไปพิจารณาบุคคลเหล่านี้นะครับแล้วก็ไปดูนะครับว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงทำได้แต่ตัวของเรานี่ทำไม่ได้นะครับนี่แหละครับแต่วันนี้ครับเรานั้นกลับทำกลับกันนะพี่น้องเรื่องดุนยานะครับนบีบอกให้ดูคนที่ด้อยกว่านะครับแต่เรานี่ไปดูคนที่เหนือกว่าคนที่สูงกว่าแต่เรื่องศาสนานี่นบีบอกให้ดูคนที่ดีกว่าคนที่สูงกว่านะครับแต่เรานี่ไปดูคนที่ด้อยกว่านะครับดังนั้นครับพี่น้องเอ่อเรื่องต่างๆนี้มันจึงโกลาหลนะครับมันจึงเกิดเป็นฟิตนะห์ต่างๆมากมายนะครับอยู่บนหน้าดุนยาดังนั้นครับพี่น้องหากวันนี้ครับเราเองนี่รู้สึกว่าหัวใจของเราเนี่ยนะนะครับมัน มันแข็งกระด้างไปสักนิดนะครับเรานั้นบำบัดหัวใจนะครับด้วยกับการศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องราวของอัลกุรอานนะครับศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องราวของซุนนะห์ของหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านอิบนุกอยยิมนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้นะครับในบทนำนะครับ ในหนังสือนะครับ อิกอซะตุลละฟานนะครับซึ่งท่านนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าเมื่อหัวใจของอวัยวะทุกส่วนเนี่ยเปรียบเสมือนพระราชาที่เป็นผู้จัดการบริหารกองทหารซึ่งจะคอยน้อมรับในทุกคำสั่งจากมันและจะปฏิบัติตามในสิ่งที่มันทรงในสิ่งที่มันนั้นได้ประสงค์ดังนั้นอวัยวะทุกส่วนจึงอยู่ภายใต้การเคารพภักดีและอำนาจของหัวใจและมันจะส่งผลให้ร่างกายยืนหยัดหรือพลัดหลงไปและทุกสิ่งก็จะเป็นไปในสิ่งที่มันมุ่งหมายและเป็นสิ่งที่ อนุมัตินั่นเองนะครับนี่ครับพี่น้องคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องตระหนักนะครับกับคำกล่าวนะครับของท่านอิบนุกอยยิมนะครับที่ท่านนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับ ว่าวันนี้ครับ เราเราทุกคนนี่จะต้องเชื่อมั่นนะว่าหัวใจนี่มันมีอำนาจหน้าที่นะครับในการควบคุม นะครับในการดูแลในการปกครองอวัยวะต่างๆนะครับ หากหัวใจดีนะครับหรือหัวหน้าดีเนี่ยนะครับลูกน้องนี่ก็จะพลอยดีตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าหากหัวหน้าไม่ดีนะครับแน่นอนครับพี่น้อง ลูกน้องนี่ก็จะไม่ดีตามไปด้วยนะครับดังนั้นครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเน้นย้ำนะครับให้เรานั้นได้ทำการขอดุอาที่ว่านะครับ เอ่อยามุกอลลิบันกุลูบโอ้ผู้ที่พลิกผันหัวใจทั้งหลายเอ๋ย ซับบิตกอนบีอาลาดีนีได้โปรดทำให้หัวใจของเราเนี่ยมั่นคงกับศาสนาของพระองค์ ยามุกอลลิบันกุลูบิซับบิตกอลบีอาลาดีนีนี่คือดุอานะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำการสอนเอาไว้นะครับได้ทำการอ่านอย่างเป็นประจำด้วยนะครับขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลผู้ที่ ถูกชำระล้างหัวใจแล้วนะพี่น้องแต่ท่านนบีครับต้องการที่จะให้ทำให้ได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับถามว่าเอ่อท่านนบีนี่นะครับเป็นถึงบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับรองสวรรค์นบีนี่ไม่ต้องขอดุอาบทนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ได้สวรรค์นะครับแต่หนึ่งในฮิกมะห์นะครับนบีนั้นต้องการทำให้อุมมะห์ประชาชาติของท่านเนี่ยได้เห็นนะครับว่าขนาดท่านเนี่ยยังเอาใจใส่ต่อเรื่องราวของการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย แล้วเราล่ะครับพี่น้องเป็นใครนะครับเราถึงเพิกเฉยนะครับต่อเรื่องราวของการดุอาการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีใครสักคนไหมครับบนหน้าดุนยาหลังจาก ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้จบชีวิตลงไปแล้วนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงวะฮีมานะครับรับรองว่าบุคคลเหล่านั้นนี่ได้เข้าสวรรค์นะครับเอาหลังจากที่ท่านนบีจบชีวิตลงไปแล้วนะพี่น้อง มีวะฮีลงมาเพิ่มนะครับบอกว่านี่นายนั่นนายนี่นี่ที่อยู่ซอยนั้นซอยนี้นี่จะได้รับสวนสวรรค์ไม่มีนะครับแต่ทุกคนนี่นะครับวันนี้นะครับ บางทีนี่ละหมาดเพียงแค่ห้าเวลานะครับแล้วก็มั่นอกมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าเขานั้นจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ แต่แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองทำความดีมาทั้งชีวิตนะครับ ท่านนั้นครับยังพยายามที่จะวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย นะครับหรือแม้กระทั่งบรรดาปราชญ์สลัฟท่านอื่นๆนะครับท่านนั้นครับเรียกร้องเชิญชวนผู้คนนี่เข้าอิสลามอย่างมากมายทำการตอบโต้นี่บรรดาบุคคลผู้หลงผิดทำการปกป้องศาสนานี่ด้วยกับทั้งการออกสู้รบนะครับทั้งการเขียนตำรับตำรานะครับทั้งการตอบโต้ในวิธีการต่างๆแต่บุคคลเหล่านั้นครับยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับสวนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราล่ะครับเรานี่เป็นคนธรรมดามากๆเลยนะครับแต่เราหลายคนเนี่ยนะมั่นใจนะครับทำให้เรานั้นได้ชะล่าใจนะครับกับการกระทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆนะครับดังนั้นครับพี่น้องวันนี้ครับเรานั้นขัดเกลาหัวจิตหัวใจของเราสมัยนะครับเรานั้นขัดเกลาเจตนาขัดเกลาเนียดของเราสมัยนะครับแล้วมันจะเป็นผลให้การงานที่เรานั้นได้กระทำเนี่ยนะครับมันได้ออกมาดีด้วยนะครับผม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจึง ได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าเยามาลายันฟะอุมาลูวะลาบะนูนนะครับ วันกิยามะฮ์เนี่ยเป็นวันที่ทรัพย์สมบัติและลูกๆหลานๆเนี่ยจะไม่เอื้ออำนวยประโยชน์ใดแก่ พวกเขา อิลลามันอัตัลลอฮะบิกอลบินซะลีมนะครับ นอกจากบรรดาบุคคลผู้ที่มาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับหัวใจที่ สะอาดด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์นะครับวันนี้ครับใครนี่อาจจะมีทรัพย์สินอย่างมากมาย ใครนี่อาจจะมียศถาบรรดาศักดิ์นี่อย่างมากมายมีลูกหลานนี่เต็มบ้านเลยนะครับ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะพี่น้องนะครับมันจะไม่ยังประโยชน์ใดกับเขาเลย หากเขานั้นครับไม่ได้ใช้จ่ายไม่ได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาใช้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถามว่าทรัพย์สินของเราเนี่ยที่เรานั้นกับเก็บสะสมไว้เนี่ยนะครับบนหน้าดุนยาเนี่ยนะครับ มันจะมายังประโยชน์อะไรกับเรานะครับในวันที่เรานั้นได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลูกหลานเนี่ยที่เรานั้นส่งเรียนสูงๆเนี่ยนะครับแต่ไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องราวของหลักการเนี่ย ไม่รู้จักแม้กระทั่งวิธีการขอดุอาให้กับบุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถามว่าลูกหลานเหล่านี้เนี่ยครับ มันจะมายังประโยชน์อะไรให้กับเราในวันที่เรานั้นยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือยศถาบรรดาศักดิ์ของเราที่เรามีในดุนยาเนี่ยหากเรานั้นได้ใช้มันไปอย่างอาธรรมเนี่ยใช้มันไปเพื่อแสดงออกถึงความเย่อหยิ่งความจองหองเนี่ยนะครับมันจะมายังประโยชน์อะไรให้กับเรานะครับในวันดังกล่าวนั้นไม่ได้นะครับพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเพียงแค่ว่าในวันนั้นครับผู้ที่มาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจอันบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ ที่ จะยังประโยชน์กับเขาดังนั้นครับพี่น้องการงานของหัวใจเนี่ยนะครับมีความสำคัญไม่แพ้เลยนะครับกับการงานที่ถูกกระทำออกมาผ่าน ร่างกายนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับในวันนี้นะพี่น้องนะครับก็ จบเวลานะครับหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับในตอนถัดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม